ทางที่เดินจะไกลแสนไกล แม้ว่าจะต้องเจอขวากน้ำเท่าไร ไม่พอจะทำให้ใจหยุดฝัน
ตัวสงครามฝิ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือส่วนหนึ่งเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงระบบการค้าแล้วก็ระบบเศรษฐกิจของโลกในขณะนั้น เดิมทีตัวราชวงศ์ชิงของจีนเนาะผูกขาดการค้ากับประเทศตะวันตกด้วยระบบการค้าที่เราเรียกว่าระบบการค้ากวางตุ้ง โดยพ่อค้าตะวันตกสามารถเข้ามาทำการค้าในจีน แต่ว่าในการค้าระหว่างจีนกับอังกฤษ อังกฤษเนี่ยเป็นฝ่ายขาดดุลการค้า เพราะว่าสินค้าจากอังกฤษเนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมหรือว่าเป็นที่ต้องการในจีน ตัวอังกฤษก็คือเลยลักลอบนำสินค้าที่เรียกว่าฝิ่นเข้ามาในจีนนะคะ แล้วก็สามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นก็จะสามารถแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้าที่มีต่อจีนได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความนิยมฝิ่นในจีนมันก็แพร่กระจายเป็นวงกว้างจนสร้างปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็สังคมให้แก่ราชสำนักชิงนะคะ เกิดภาวะเงินตราไหลออกไปนอกประเทศ แล้วก็ภาวะขาดแคลนแรงงาน เพราะว่าคนจำนวนมากหันไปเสพฝิ่น ดังนั้นตัวจักรพรรดิของจีนก็เลยต้องการปราบปรามการค้าฝิ่นเนาะ แล้วก็จนกระทั่งนำไปสู่ความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างจีนกับอังกฤษนะคะ ซึ่งความขัดแย้งเนี่ยก็จะพัฒนาเป็นสงครามฝิ่นในเวลาต่อมา